สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันเช้ามื้อนี้ก็บ่เช้าดอก สวยแน่ล่ะ แดดกำลังสิออก แนวสิเข้าหน้าหนาว แดดมันออกแต่เช้า มาหาต่อนกเขาครับ ฮ้องหลายอยู่ หม่องนั้นเป็นต้นไม้หลาย เดี๋ยวสิเปิดลำโพงอยู่นี่ล่ะ จะเข้าหามันหมาน ถ้ารอชมครับพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้อง อีปลายกุงพุ้น กำลังตากแดดอยู่ 50 เมตรได้พี่น้อง ลองเบิ่ง โอ้ย ตกซะเนาะบัดเนาะ บ่เห็นหม่องตกซ้ำ โอ้ย นกเจ้าพี่น้อง อีปลายไม้พุ้นตัวหนึ่ง ไกลเติบอยู่ดอก โอ้ รอชมครับ นกเจ้ามันตากแดดพี่น้อง เรียบร้อย 50 เมตรได้อยู่ดอก เรียบร้อย อ๋อ หมานอยู่พี่น้อง
สวยแล้วพี่น้อง แดดเริ่มฮ้อนแล้ว ยิงนกเขาบ่ถืก ได้นกเจ้าสองตัว พอดีแหละ เป็นลาบกินเที่ยง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีครับ